สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ย ผู้กองผู้ขาคือมัวๆ มาหน้าพี่น้อง มื้อนี้ได้คิวถ่าย ได้คิวเกี่ยวข้าวแล้ว แดดก็มืดเด้อ กะย่างออกไปพุ่นด้วย
วันนี้มานี้นะคะ มาเกี่ยวข้าว นี่มีน้ำด้วย นี่ ไงแล้วเกี่ยวแล้ว ใคร แต่ก็สวยมากเลยค่ะ ดูตรงนู้นสิคะ แค่พอแล้ว
เออ ที่หนูมาตอนนั้นก็พอแล้ว
แม่ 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 เอาโทรศัพท์
เกี่ยวข้าวเด้อค่ะพี่น้อง มาเตรียมไว้ บ่ฮู้ว่ารถสิลงไฮ่มื้อใด พ่อใหญ่จัดเปิด ไปเฮ็ดหยังอยู่นั่นลูก มาติล่า มาพี่ เออ ข้าวสวยมาก ข้าวสวยมันเป็นยังไง ข้าวสวย หอบข้าวคนเดียว เมื่อยพอตาย ขอไม้ปลาข่อนไม้หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าน้ำยังเลิกแน่อยู่ นั่น ได้ยินเสียงปลาดีดบ่ จัดเปิด ได้ปลาหมอคางดำติเจอเปิด ได้ปลาหมอคางดำ
ปลากระเดิด ปลาอีเปอร์
เออ ได้ปลาอีเปอร์ นี่ มีปลาตัวใหญ่อยู่ได้ในนี้พี่น้อง แต่ว่าน้ำมันเลิกแฮง มันเอาบ่ได้ แตนพี่น้อง ฮังแตน ตายเลยแบบนี้ อันตรายเลยค่ะ หมอบแล้ว หมอบแล้ว เมื่อยเด้ จักสิได้เกี่ยวบ่ดอกพี่น้อง อาจสิเป็นมื้ออื่นเช้าก็ได้ เพราะมันค่ำแฮงล่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นให้เบิ่งซื่อๆ ว่าเฮาหมอบข้าวจั่งใด เบิ่งค่ะ ส่งพ่อใหญ่จัดเปิดขึ้นเฮือนเรียบร้อยเด้อค่ะ เพราะว่ามันวุ่นวายแฮง มันอยู่มันก็บ่ได้ประโยชน์ จัดเปิดมันวุ่นวายพี่น้อง เศร้าแหบแหบ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง เมื่อย จั่งใดล่ะพี่น้อง ค่ำล่ะ ก็สิเฮาเข้าเฮือนก่อนว่าเนาะ มื้ออื่นเช้าอาจสิได้เกี่ยวเด้อค่ะ รอคิวรถ พุ้น รถอยู่ทางพุ้น พุ้น ทางพุ้น คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน กำลังให้น้องอิงเอาน้ำมาให้กิน น้องอิงอยู่ทางพุ้นพี่น้องพุ้น ขับรถมากับพี่อัญสลี ไปค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ